สะพรึงแล้วค่ะทุกคนยืนยันแล้วว่าพบฝีดาษลิงในไทยแล้วจริงๆ เป็นข่าวด่วนมากๆ รีบแชร์เตือนกันด่วนเลยนะคะ แล้วก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเยอะด้วย เดี๋ยวโทรข่าวสาวประเด็นแบเจนจินดาจะรีบรายงานด่วนเรื่องนี้ให้ฟังกันเลยค่ะมา ขออนุญาตนะคะเราก็ได้ข้อมูลมาจากใน Twitter นะคะ จากแฮชแท็กฝีดาษลิงในไทยนะคะเอ่อข้อมูลนี้เนี่ยทาง Spring News ลงเอาไว้แล้วนะคะ เขาบอกว่าสาธารณสุขพบผู้ป่วยฝีดาษลิง Monkeypox เดินทางพักเครื่องที่ประเทศไทย หนึ่ง รายค่ะ เดินทางพักเครื่องที่สนามบินในไทย สอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เพื่อเดินทางต่อไปที่ประเทศออสเตรเลียค่ะทำให้มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมด สิบสอง ราย เป็นผู้โดยสารและลูกเรือในสายการบินนะคะ ซึ่งเขายังไม่ระบุสายการบินนะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการติดตามอาการนะคะ ก็มันมาถึงไวกว่าที่คิดจริงๆนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เจนอยากจะเตือนอยากจะแชร์กันด่วนเลยนะคะ เกี่ยวกับหนทางแล้วก็มันติดกันได้ยังไงเกี่ยวกับโรคนี้ฝีดาษลิงนะคะ เท่าที่อ่านข่าวมาหลายๆข่าวเนี่ยแหละก็คือจะติดได้ผ่านทางแบบระบบทางเดินหายใจใช่ปะละอองฝอยการพูดคุยกันนานๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือของเหลวในร่างกายสารคัดหลั่งต่างๆ และที่ฟังข่าวมาเมื่อเช้าแล้วคือช็อกมากเพราะมันใกล้ตัวและทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงสูงเลยก็คือการเข้าห้องน้ำในที่สาธารณะค่ะ เพราะว่าฝีดาษลิงเนี่ยสามารถติดกันได้ผ่านทางปัสสาวะด้วย ก็คือทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทุกเพศทุกวัยนะคะ ทุกคนก็จะต้องมีการปวดหนักปวดเบา แล้วก็ไปขับถ่ายของเสียกันในห้องน้ำตามที่สาธารณะต่างๆ หรืออย่างเช่นสนามบินที่เกิดการระบาดมาถูกปะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ่อการติดผ่านทางปัสสาวะก็คือถ้าเกิดคนที่มีเชื้อนี้นะคะ เราไปปัสสาวะเอาไว้ในชักโครกไหนก็ตามนะคะแล้วบางทีมันจะมีเชื้อโรคที่กระเซ็นกระซอนอยู่ในคอหานเงี้ยแล้วถ้าเกิดอ่ามันไม่ได้มีการฆ่าเชื้อหรือแบบทำลายฆ่าเชื้อดีๆจริงๆอะ่ะแล้วเราเนี่ยไปนั่งปัสสาวะต่อหรือบางผู้ชายบางคนก็ไปนั่งปลดทุกข์หนักต่อแล้วมันกระเซ็นขึ้นมาแบบแค่แบบละอองเดียวอะ่ะก็ติดกันได้แล้วนะช็อกปะทีนี้เนี่ยสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็การหมั่นฆ่าเชื้อทำความสะอาดหรือการล้างมือบ่อยๆยังคงจำเป็นจริงๆยังไงก็ฝากแชร์ข้อมูลดีๆแล้วก็เตือนต่อๆกันไปด้วยนะคะแล้วก็ระวังตัวกันดีๆนะคะดูแลตัวเองกันด้วยนะขอให้ทุกคนรอดค่ะ